ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาวง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2559 ดังนี้ ผลการเบิกจ่ายทั้งหมด ได้รับจัดสรรงบประมาณ 2,878,522 บาท เบิกจ่าย 2,307,025 บาท 69 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 80.15 คงเหลือคิดเป็นร้อยละ 19.85 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การสอบกลางภาค ประจำภาคเรียนที่ 2/2558 ดำเนินการระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2558 เป้าหมาย นักศึกษากศน.สายสามัญและปวช. โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ ดำเนินการในวันที่ 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2559 เป้าหมาย นักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ 2/2558 การสอบวัดผลระดับชาติ NNET ดำเนินการวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2559 มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 82.9 งานพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการศึกษาดูงานด้านวิทยาศาสตร์ ดำเนินการระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ จังหวัดขอนแก่น โครงการกีฬากลุ่มโซนผึ้งเขาคูกุชิเกมส์ ประจำปีพุทธศักราช 2559 ดำเนินการวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2559 ณ สนามกีฬากลาง อำเภอกุฉินารายณ์ โครงการชุมนุมลูกเสือกศน. ดำเนินการระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2559 ณ ค่ายลูกเสือพนัสบดินทร์แคมป์ จังหวัดกาฬสินธุ์ งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการบัญชีครัวเรือน ดำเนินการในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2559 ณ กศน.ตำบลทุกแห่ง ในสังกัด กศน.อำเภอเขาวง งานการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการห้องสมุดติดปีก ได้นำกิจกรรมต่างๆ ออกบูธตามโรงเรียน อาทิเช่น กิจกรรมกรอบรูปจากไม้ไอติม กิจกรรมดนตรีเพื่อส่งเสริมการอ่าน ร้องเล่นเต้นรำ กิจกรรมปาลูกดอกสู่อาเซียน นอกจากนี้ยังได้จัดโครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาวง โดยจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมการทำพวงกุญแจจากหลอดดูด ส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมตอบปัญหาจากสารานุกรม กิจกรรมปาลูกดอกสู่อาเซียน กิจกรรมอ่านไปร้องไปจากคาราโอเกะ งานด้านอื่นๆ กศน.อำเภอเขาวง ได้รับการตรวจเยี่ยมศูนย์การศึกษา โดยท่านผู้ตรวจราชการ นายชาญวิทย์ ทัพสุพรรณ และจัดแสดงผลงานดังนี้ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า กิจกรรมการนำเสนอผลงานนักศึกษาในโครงการกศน.ฝึกอาชีพให้กับประชาชน 1 คน 1 อาชีพ กศน.อำเภอเขาวง ได้ปฏิบัติงานตามแผนที่กำหนดไว้อย่างมีระบบและมีการนิเทศติดตามอย่างเคร่งครัด เพื่อนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงการดำเนินงานในครั้งต่อๆ ไป